ดีใจด้วยโอ้ดีใจด้วย
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ <chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> นะ นะ คนเก่าคนแก่นะครับนะ ก็ยินดีดูแลกันเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้น PRP นะครับนะเมื่อกี้ฉีดให้คุณป้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ป้าวิภาลองลุกให้ดูหน่อยสิครับ
มั่นใจ
เนาะ
อา
โอเค สังเกตที่ดีนะ เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นแกต้องใช้ไม้ค้ำนะ
ใช่
ไหนลองเดินที่ลองเดินที่ลองเดินสิ
เออ
เออ ฮะ เต็มขาขึ้นนะ
อา คุณหมอ
โอเค อ่ะ เดินกลับมาเลยครับคุณป้า
อืม
ไงคือเราก็พยายามสรรหากรรมวิธีในการรักษาหลายๆอย่าง เพื่อให้คนไข้ได้เข้าถึงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ได้ใช้สิ่งที่มีประโยชน์ได้สิ่งดีๆนะป้านะ
ค่ะ ก็ติดตามคุณหมอตลอด
ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจัดยาให้ไปทาน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะมีการปรับยาให้ป้าด้วยนะครับนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค หายไวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ป้าวิภาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ วันนี้ก็ป้าวิภานะครับ คนไข้เก่าเรานะ
ค่ะ
เอฟ ซี เก่า ตั้งนานละ เรารู้จักกันมานี่เนาะ รักษากันมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะครับ
ค่ะคุณหมอ
พอดีหมอดูจากประวัติแล้วเนี่ย
อืม
แกก็มารักษาด้วยอาการเจ็บเข่านะรักษากันมาอยู่เรื่อยๆ
อาค่ะ ค่ะคุณหมอ
นะครับ ก็อาจจะมีว่าช่วงโควิดหรือยังไงก็เลยห่างหายกันไปนะครับนะ
อา ค่ะ
แต่แกก็เป็นคนไข้เก่าของเรา สมัยก่อนเนี่ยที่มารักษาเนี่ยเราก็ยังไม่มีการรักษาโดยใช้เกล็ดเลือดด้วยหรือ PRP ด้วย
ค่ะ
แต่เราจะมีการรักษาเสริมให้คนไข้โดยการใช้การฝังเข็มช่วยนะครับ
ค่ะ
จุดประสงค์ที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะไปลดอาการเจ็บอาการปวดไปควบคุมอาการเจ็บอาการปวด
ค่ะ
เพื่อให้คนไข้ทานยาแก้ปวดน้อยที่สุด
อาค่ะคุณหมอ
นะครับนะ ตอนนั้นก็โอเคอยู่เหมือนกันในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แต่ทีเนี้ยแกก็ติดตามเรามาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอพอทราบว่าคุณหมอมีก็เลยมาทันทีเลย
อ่าแล้ว ครับ พอแกเห็นว่า เอ๊ะ คุณหมอมี PRP ด้วย มีการใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ร่วมรักษาด้วย
ใช่ ค่ะคุณหมอ
แกก็เลยทักมาทันทีเลยนะครับพอผมเห็นชื่อปุ๊บผมคุ้นเลยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็เลยวันนี้เลยนัดแนะกันเหมือนมาเจอเขาเรียกว่าคนเก่าคนแก่กันนะครับแต่ว่าวันนี้คนเก่าคนแก่ของเราเปลี่ยนไปใหม่
ค่ะคุณหมอ
เพราะแต่ก่อนแกมาแกไม่มีไม้เท้านะฮะ
<laughs>
รอบนี้แกต้องพกไม้เท้ามาด้วยนะครับนะ
เออค่ะคุณหมอ
ป้าวิภาเจ็บเข่ารอบนี้มานานหรือยังครับ ถึงต้องมาหาหมอเนี่ย
ก็พอดีมันเป็น เป็นหาย ๆ ค่ะคุณหมอแต่ว่าเมื่อต้น
ครับ
ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คือลงน้ำหนักแล้วมันเสียวขึ้นมาเลยอะ ปี๊ดขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
สัปดาห์นึงนี่ปี๊ดเจ็บเลยใช่ไหมฮะ
ปี๊ดเลยค่ะ ก็เลย ท โทรนัดเลยนึกคุณหมอเลยใช่ค่ะ
นึกถึง นึกถึงโทรหาเลยใช่ไหมครับ ป้าวิภาป้าวิภาลองยืนให้หมอดูหน่อยสิครับ
นึกถึงคุณหมอเลย
มันต้องเอาไม้ยันเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ มันต้องช่วย
ครับ ลุกเองเหมือนสมัยก่อนไม่ได้
อ่า ก็
เจ็บ
ไม่ ไม่ ค มัน มัน
ไม่มั่นใจ
เสียวค่ะ อา ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
นะครับ ไหนลองเดินพอไหวไหมฮะ ลองเดิน นี่ต้องค่อยๆย่างเหรอครับป้า
อา มันเสียว มัน มันไม่ค่อยมั่นใจค่ะคุณหมอ
โอ้จ้ะจ้ะโอเค
อา
อ่ะ
โอเค
งั้นป้าวิภาลองเดินกลับมานั่งก่อนครับผม ข้างขวานี่ลงลงได้ไม่เต็มที่เลยนะสังเกตมือต้องยันตลอดเลยนะฮะ
ใช่เอ่อ อันเนี้ยช่วย ช่วยข้างขวา
ครับผม
โดยเฉพาะเลย
ถูกต้องแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการรักษานะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ก็เดี๋ยวเราจะทำการเจาะเลือดแล้วก็นำไปสกัดเป็นเกล็ดเลือดเข้มข้นแล้วก็จะมาฉีดเข้าไปรักษาอาการที่ป้าแกเสียวอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงครับขอบคุณครับป้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้น PRP นะครับนะเมื่อกี้ฉีดให้คุณป้าเรียบร้อยแล้วป้าวิภาสอบถามหน่อยเลยว่าเมื่อกี้หลังฉีดไปแล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ หลังฉีดตอนแรกก็หน่วงๆ พอลุกขึ้นยืนก็
ครับ
เออ มันเบา มันเบาๆนะคะ
ครับ
แล้วพอก้าวขาก็ เออ
ครับ
ไม่ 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 ความเสียวมัน มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ มันไม่ได้ปี๊ดเหมือนตอนแรกๆ
เออ แต่ก่อนต้องย่องใช่ไหมแต่ก่อนต้องย่องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะความมั่นใจมันไม่มีอ่ะแต่แต่ตอนนี้โอเค
เหรอครับ โอเคแล้วเนาะเพราะว่าอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมาแกพึ่งไม้มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนคนเพิ่งหัดเดินละแต่ตอนนี้เดินได้เต็มก้าวละ
ใช่ เดินได้ก้าว
ป้าวิภา
ก้าวอย่างมั่นใจ
เหรอป้าวิภาลองลุกให้ดูหน่อยสิครับเนาะ
อ่า
โอเคสังเกตที่ดีนะเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นแกต้องใช้ไม้ค้ำนะ
ใช่
ไหนลองเดินที่ลองเดินที่ลองเดินที่
เออ
เออฮะเต็มขาขึ้นนะ
อ่า คุณหมอ
โอเค อ่ะเดินกลับมาเลยครับคุณป้าโอ้
เออ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
โอ้ดีใจด้วยครับดีใจด้วยโอ้ดีใจด้วย
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> นะนะคนเก่าคนแก่นะครับนะก็ยินดีดูแลกัน
อ่า
ไปเรื่อยๆคือเราก็พยายามสรรหากรรมวิธีในการรักษาหลายๆอย่างเพื่อให้คนไข้ได้เข้าถึงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ได้ใช้สิ่งที่มีประโยชน์ได้สิ่งดีๆนะป้านะ
ค่ะ ก็ติดตามคุณหมอตลอด
ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจัดยาให้ไปทานเดี๋ยวจะมีการปรับยาให้ป้าด้วยนะครับนะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคหายไวๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ ขอบคุณมากค่ะ